สวัสดีนะคะ ก็พบกับครูแอ๋วเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูแอ๋วมาพร้อมกับนมจืดนะคะ บอกเลยว่าประโยชน์ของเจ้าตัวนมจืดนี้ดีคือดีมากๆนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนนะคะ ช่วยให้ผิวหน้าของเราดูสดชื่น ชุ่มชื่นแบบนี้นะคะ สาวๆหนุ่มๆที่มีปัญหาในเรื่องของรูขุมขนกว้างไม่กระชับนะคะ คือสองสิ่งนี้ช่วยได้เลยก็จะมีสำลีแล้วก็เจ้าตัวนมจืด เดี๋ยวเราก็ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะหาภาชนะเพื่อที่จะใส่นมมานะคะ เราก็วางสำลีลงไปเลยนะคะเพื่อนๆได้สำลีครบแล้วเราก็เทนมลงไปเลยนะคะ พอท่วมสำลีนะคะ ครูแอ๋วแนะนำเป็นนมที่ผ่านการแช่เย็นมานะคะ เพื่อความชุ่มชื่นให้กับผิวค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปล้างหน้าล้างตาให้สะอาดนะคะ ก็คือช่วงนี้ครูแอ๋วเป็นสิวแล้วก็รูขุมขนไม่กระชับ เราก็ควรที่จะหาวิธีดูแลตัวเองนะคะ ล้างหน้าให้สะอาดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้สำลีนะคะ ที่แช่ไว้กับนมจืดนะคะ นำมามาร์กไว้บนใบหน้าของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปทำกันเลยค่ะหลังจากที่เรามาร์กหน้าทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็มาเอาสำลีออกนะคะ เพื่อที่จะไปล้างหน้านะคะ แนะนำทำช่วงเป็นเวลากลางคืนนะคะ ทำเสร็จแล้วล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็ทาครีมบำรุงได้ตามปกตินะคะ ยังไงก็ลองเอาไปทำดูนะคะ วิธีการเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวแล้วก็กระชับรูขุมขนค่ะ